พระราชวังทังลอง ขอบคุณครับ
ครับพี่
โอ้นี่แดดแรง
เราไปทางนี้ก่อนนะพี่เนาะ
วันนี้แดดแรงกว่าคุณ
ราชวังเก่าของเวียดนามนะครับ
ครับ
ใช่ครับพี่ เอ่อ ตอนสมัย เอ่อราชวงศ์ลีไถตงนะครับพี่เอ่อเมืองหลวงเก่าของเวียดนามอยู่ฮวาลือนะเขาเรียกว่าวาลืออยู่จังหวัดนิงบิ่งตอนนี้นะครับผมนะครับผม
ครับ
แต่ว่าหลังจากปีที่คศหนึ่งพันสิบอ่า พระองค์ย้ายเมืองหลวงของเวียดนามจากนิงบิ่งมาที่นี่เมืองฮาเมืองฮานอยนะครับในเรียกว่าหวางthành
อือฮึ
Thăng Long ราชวงศ์ทังลองถึงปัจจุบันนี้นะครับ
อันนี้คือ คืออะไร
ครับพี่
อันนี้คืออะไร
คือเขาทำแบบเหมือน ราชวงศ์เอ่อพระองค์นั่งสมัยก่อน
ที่ประทับใช่ไหม
ครับที่ประทับ
อ่าโอเค อันนี้คือที่ประทับ
แต่เวลาผ่านไปหนักผ่านไปแล้วก็หลังจากที่สมัยสงครามมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดๆแล้วครับพี่ไม่ได้เก่าแก่เหมือน
อืม
สมัยก่อนนะครับ
อืม อันนี้เราเข้าได้ไหม
เข้าได้พิพิธภัณฑ์
กำที่เพียงเหมือนจังอะ ขอขอกำที่เพียง อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
Ja, ja, nee, nee. Je praat zo blízko.
เก็บไว้ไหนหาไม่เจอ
เอาเหรอไม่เป็นไร
พี่โจ
เบาเบาวัดแปลแปลว่าอะไร
ห้องห้องเอ่อนิทรรศการครับ
อ๋อนี่ราชการ คองเวียนแบ็คไฮ คือคืออะไร
ก็คือของเอ่อคนจีนครับพี่
คนจีนเหรอ
ครับ อันนี้อันนี้คือนิทรรศการของ เมืองจีน
อ๋อแล้วคนจีนคือเข้ามาปกปกครองเราด้วยไหมหรือว่า
ไม่ครับพี่
แค่แค่วัฒนธรรมมาใช่ไหม
วัฒน
อืมอันนี้เป็นของจีนคุณ คุณทำอะไรอ่ะ บีไฮเหรอ บีไฮอ้วนมาก ตัวอักษรก็คล้ายๆป่ะต่อ
โอเค ที่นี่เขากำลังมีงานเอ่อ มีงานนิทรรศการของเมืองจีน
อืม
เขาเปิดที่นี่
ครับ
น่าถ่ายมากเลยสี แดง
อืม
วันนี้แดดแรง
อืม อันนี้ก็เข้าได้ใช่ไหม
เข้าได้พี่ เออเมื่อกี้เขาเปิดยังไงอ่ะ
อ้าว
นี่คือห้องนิทรรศการ ของเวียดนามครับ
อืม
จาน คือสิ่งของ นี่คือสิ่งของที่เหลือ นี่คือสิ่งของที่เหลือของ ราชวงศ์
อ๋อ
ถึงปัจจุบันนี้นะครับพี่
อันนี้คือขุดขุดพบใช่ไหมขุดขุดพบใช่ไหมขุดอยู่ใต้ดินใช่ไหมโอเค
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับพี่
อืม ชุดสวยนะ ถ่ายได้ไหม
อยากจะไปยืนประกบเจ้าหญิงนะ
จะจะพัง อันนี้คือ
ของฝรั่งเศสครับพี่
ฝรั่งเศส
ครับ
อืม
กลืนปะ
กลืน
เมื่อกี้เป็นห้องนิทรรศการของชิงนี่คือห้องนิทรรศการของฝรั่งเศส
อ๋อ
นะครับ
นี่คือของที่ระลึกหรืออะไรเนี่ย
ครับ
นี่คือของที่ระลึกเหรอครับ
ครับผม
อืม อืม ไป
ตรงนี้นะครับ
ตกไปไปพุ่งแต่ช่าง